สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ อ่ารถตู้คาโก้นะครับนะครับตู้มันจะคล้ายรถตู้เย็น นะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนตู้จะคล้ายๆรถตู้เย็นแต่จะไม่มีแอร์ทำความเย็นครับตู้มันจะคนละแบบกันบางคนลูกค้าอาจจะงงนะครับตู้มันเหมือนตู้เย็นไหมไม่ใช่รถตู้เย็นนะครับจะเป็นตู้ตู้ทึบหรือตู้ตู้คาโก้นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นแบบว่าไม่มีซุ้มล้อนะครับ อ่านะครับแต่บางลูกค้าบางท่านก็โอเครู้อยู่แล้วเข้าใจแต่ลูกค้าบางท่านก็จะงงนะครับว่ารถตู้ทึบกับตู้คาโก้นะครับมันไม่เหมือนกันยังไงตู้คาโก้มันจะไม่มีซุ้มล้ออ่าอย่างนี้นะผมเอาไปให้ดูนะครับ ตู้คาโก้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเรียบอย่างนี้ไปเลย นะครับนี่จะมีซุ้มล้อซุ้มล้อคือหมายถึงรถซุ้มล้อด้านในนะลูกค้าอย่าเพิ่งงงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมเปิดก่อน แป๊บนึงนะครับผมเปิดก่อนอ่า เปิดให้ลูกค้าดู โอ้ยกล้องแกว่งนิดนึงครับเดี๋ยวเปิดประตูก่อน นะครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับไม่มีซุ้มล้อคือไม่มีซุ้มล้อคือจะใส่ของได้เยอะนั่นเองยังไม่ติดซุ้มล้อนะครับ ก็จะเป็นประตูแบบนี้ นะครับสินค้าจะกันแดดกันฝนกันอะไรได้ดีกว่านะครับไม่มี ตู้รั่วซึมนะครับ ถ้าจะเป็นแบบนี้อ่าถ้าจะเป็นตู้ทึบธรรมดาแบบนี้ นะครับ ผมเปิดให้ดู นะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับแค่ใส่หลังคามานะครับมันยังก็มีมันยังมีซุ้มล้ออยู่นะครับเห็นไหมมันยังมีซุ้มล้ออยู่ นะครับ ก็ต่างกันประมาณนี้นะครับมีซุ้มล้อกับไม่มีซุ้มล้อนะครับแล้วก็ตู้จะแข็งแรงมาตรฐานนะครับแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นหนังสี นะครับอ่าก็จะมาแนะนำมีหนึ่งคันนะ ว่าเรามีแบบนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu นะครับ DMAX หนึ่งจุดเก้า บี เหมือนกันนะครับปีสองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ ดูด้านหน้านะครับ นะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ ลูกค้าท่านใดนะที่หารถตู้คาโก้อยู่นะครับ ก็มาได้เลยนะครับร้านเราปฏิพัฒน์ออโต้นะครับมีรถทุกรูปแบบนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับให้ลูกค้าใช้งานนะครับ นะครับแล้วเรารับประกันด้วยนะครับว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ รถเรานะครับคัดสภาพรถเกรดเอให้ลูกค้าทั้งทุกคันนะครับ นะครับก็ท่านใดสนใจนะติดต่อมาเซลนูได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สองหรือกดที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์เหมือนเดิมนะครับ นะครับใครที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาชมแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกดถูกใจนะครับและกดติดตามไว้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปของผมเรื่อยๆนะจะเอาคลิปมาให้ลูกค้าดูเรื่อยๆนะครับ อ่ะแล้วเราลองไปดูภายในรถกันบ้างดีกว่านะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า บี นะครับ เป็นยังเป็นกระจกมือหมุนอยู่นะครับ กุญแจธรรมดานะครับ เดี๋ยวบิดดูเลขไมล์กัน นะครับ ก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีเทา นะครับมี book service มาอยู่แล้วนะครับมอนทบางคันผมก็ยังไม่ได้เปิดดูนะแต่ส่วนมากจะมีมานะครับ เลขไมล์อ่าเลขไมล์เก้าหมื่น ครับให้ลูกค้าดูเลขไมล์ เลขไมล์เก้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับ ไมล์แท้นะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคันสภาพรถปีใหม่ๆใหม่ๆเลยนะครับ ภายในเลี่ยมๆนะครับ เรื่องเครื่องไม่ต้องห่วงการันตีอยู่แล้วรับประกันตัวเครื่องเกียร์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ น่าสำหรับก็ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็น ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า บี นะครับ ตู้คาโก้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับ มาได้เลยมาดูมาชมมาทดลองขับมาทดลองนั่งนะครับ มามุดมาดูกันก่อนได้นะครับ ให้ดูทุกจุดทุก ทุกซอกทุกมุมของรถนะครับ เราก็ยินดีให้ลูกค้าตรวจสอบนะครับ นี่สวยนะครับ ตัวนี้หน้าตัวนี้ก็สวย นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ